รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราอีกเช่นเคยนะคะกนกพรคุณเอกค่ะ
รุจีสลาคำค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่นี่คะ
วันนี้เราจะมาดูแผนยุทธศาสตร์นะคะ ว่าเทศบาลสองพี่น้องเนี่ยค่ะเขาเอ่อมีแผนพัฒนาในการพัฒนาชุมชนยังไงบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่สำนักทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองสองพี่น้องนะคะเอ่อที่นี่นะคะจะนอกจากที่จะทำแผนยุทธศาสตร์แล้วนะคะ ยังมีบริการทางด้านทะเบียนราษฎร์ให้กับประชาชนด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายค่ะอ่ะค่ะ
ก็สามารถมาทำที่นี่ได้นะคะ ประหยัดเวลานะคะ แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางนะคะ ที่นี่นะคะสามารถจะมาทำการแจ้งย้ายนะคะ แจ้งเกิดนะคะ แล้วก็แจ้งตายค่ะ แล้วก็ขอหมายเลขทะเบียนบ้านนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะไปดูกันด้านในนะคะว่าเอ่อเขาว่ามีการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ เข้าไปดูเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ อ่าตอนนี้นะคะเราก็จะอยู่ที่สำนักงานทะเบียนราษฎร์นะคะ เราก็จะมาดูการทำงานของผู้พี่ๆกันนะคะ
ค่ะ เราก็จะมีป้ายนะคะ บอกของบอกทุกอย่างทุกทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะมีการทำบัตรประชาชนนะคะ ก็จะอยู่ช่องที่หนึ่งนะคะ การแจ้งเกิดนะคะ การแจ้งตายช่องที่สองค่ะ ส่วนการแจ้งย้ายที่อยู่นะคะ ช่องที่สามนะคะ
ค่ะดูนะคะเขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะคะ ที่นี่คือการทำงานของทะเบียนราษฎร์ที่นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็มาอยู่ที่หน้าห้องของคุณอรนุชนะคะบุญยฤทธิ์ศรีพงศ์นะคะ
ค่ะ เป็นผู้อำนวยการนะคะกองวิชาการและแผนงานนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับยุทธศาสตร์จากภายในองค์กรนะคะ ของเมืองเทศบาลสองพี่น้องค่ะ ค่ะ นะคะ
สามสอง
แล้วหนูจะถามนะคะว่าความเป็นมานะคะของเทศบาลเมืองสองพี่น้องเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง เกิดขึ้นเป็นองค์กรได้อย่างไร
เทศบาลเมืองสองพี่น้องก็ทีแรกเลยก็จะเป็นสุขาภิบาล แล้วก็จะยกฐานะขึ้นมาเป็นเทศบาลตำบล แล้วก็เมื่อปีห้าหนึ่งเราก็เปลี่ยนแปลงฐานะขึ้นมาเป็นเทศบาลเมืองสองพี่น้อง ก็พื้นที่ในความรับผิดชอบของเราก็ สิบจุดสี่ ตารางกิโลเมตรค่ะ ประชาชนก็หมื่นกว่าคน ค่ะ อยากรู้อะไรอีกคะ
ก็ค่ะ ในองค์กรนี้คะใช้แผนอะไรในการ ที่บอกว่าใน
บริหาร
บริหารเนี่ยค่ะใช้แผนอะไรคะ
เทศบาลจะมีแผนจะมีที่เราทำก็คือแผนยุทธศาสตร์การพัฒนา อันนี้ก็คือการวางโครงการพัฒนาทั้งหมดเป็นแผนยุทธศาสตร์เราทำห้าปีต่อหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีแผนสามปี ซึ่งแผนสามปีเนี่ยเราจะทบทวนแผนทุกปี มันก็จะเป็นแผนที่ ทำขึ้นมาแล้วก็เราก็ต้องจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามแผน แต่ทำได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับงบประมาณที่เทศบาลมีนะคะ ค่ะ
ค่ะและในการทำแผนแต่ละครั้งเนี่ยประชาชนมีบทบาทในการทำแผนไหมคะ
อ๋อมีค่ะ เราจะลงชุมชนนะคะทำประชาคม ทำประชาคมตามชุมชนก่อน แล้วเราก็เอาข้อมูลปัญหาความต้องการของประชาชนเนี่ยที่เราได้จากการทำประชาคมเนี่ยนะคะมามาลำดับมาจัดลำดับความสำคัญ แล้วก็มาดูว่าชุมชนนี้ต้องได้รับการช่วยเหลือเรื่องอะไรก่อน แล้วก็ดูว่าตรงไหนที่มันด่วนเราก็ทำให้ก่อน อันไหนที่ยังไม่ด่วนก็รอเข้าปีต่อต่อไป แล้วก็ เทศบาลก็จะใช้ งบประมาณของเทศบาลเนี่ยในการจัดสรรงบประมาณเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ ซึ่งมันต้องทยอยทยอยแก้นะคะ เพราะว่างบประมาณที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จำกัดอยู่ แต่ว่าอันไหนที่มันเดือดร้อนเราก็ต้องจัดการไปทีละช่วงทีละช่วงจนกว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ที่ที่องค์กรเนี้ยค่ะใช้แผนใดบ้างคะ
แผนหลักก็คือแผนยุทธศาสตร์ห้าปีกับแผนสามปีเนี่ยแผนสามปีเนี่ยจะเป็นแผนที่เรา เราเราจะรู้เลยว่าปีนี้เราจะทำอะไรในแผนสามปีเนี่ยเราจะเอาแผนสามปีซึ่งอยู่ในในที่เราบรรจุโครงการต่างๆเอาไว้เนี่ยเราจะมาเลือกโครงการเนี่ยมาจัดสรรเข้าไปเป็นเทศบัญญัติงบประมาณ ซึ่งจัดสรรลงไปทำเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างปีที่ผ่านมานะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ย โครงการของแผนปีห้าแปดเนี่ยเรามีหนึ่งร้อยสิบห้าโครงการเราก็จัดสรรงบประมาณให้เพื่อดำเนินโครงการเนี่ยได้แปดสิบสามโครงการก็คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็เรียกว่าก็ทำได้เกินครึ่งก็ก็ก็แก้ไขปัญหาได้ตามใช่ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อยากถามว่าแผนที่ที่วางไว้นะคะเอื้ออำนวยต่อประชาชนมากน้อยเพียงไหน
โครงการที่เราใส่ในแผนส่วนมากจะเป็นโครงการที่มาจาก ชาวบ้านจากชุมชนซึ่งต้องการให้เราแก้ไขปัญหาในด้านใดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลแล้วก็เป็นนโยบายของผู้บริหารซึ่งซึ่งท่านมองเห็นปัญหาในการแก้ไขแล้วก็เราก็เอาโครงการพวกนี้มาแก้ไขปัญหาให้ประชาชน แก้ไขปัญหาให้ประชาชนในการเอ่อเราก็เท่ากับว่าโครงการนี้มาจาก ชาวบ้านจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วจากแนวความคิดของพี่เองนะคะก็คือในอนาคตเนี่ยพี่คิดว่า มันจะเปลี่ยนจากเทศบาลเมืองเป็นเทศบาลนครได้ไหม
คงคงไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการเป็นนครหลายหลายเรื่องซึ่งของเราเนี่ยหลักเกณฑ์ของเราเงินก็จะอยู่ประมาณเทศบาลเมืองเนี่ยนะคะ ก็ดีใกล้ชิดประชาชนดูแลกันได้ใกล้หน่อย
อืม แล้วที่เนี่ยมีการรองรับเอ่อ เอ อี ซี หรือเปล่า
อ๋อ
แกอาเซียน
อาเซียนใช่ไหมคะ เอ ซี ก็ตอนนี้ในแผนของเราก็จะมีเรื่องของการสอนภาษาต่างประเทศให้กับนักเรียนเราก็จ้างครูผู้สอนชาวฟิลิปปินส์กับจีนซึ่งมาสอนภาษาให้กับนักเรียนแล้วก็ในเรื่องของการให้ประชาชนได้รับความรู้ด้วยเนี่ย ก็เออเนี่ยอย่างปีที่ผ่านมาเมื่อเมื่อตอนเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบหกมกราคมเนี่ยทางโรงเรียนเขาก็จัดทำโครงการอาเซียนร่วมใจชุมชนไทยเก่งภาษาอังกฤษอันนี้ก็จะไปอบรมให้กับชุมชนจากที่โรงเรียนเชิญชุมชนมาแล้วก็ทางวิทยากรของโรงเรียนก็จะแนะนำภาษาอังกฤษที่ง่ายๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันกับ ประชาชนในชุมชนค่ะตอนนี้ที่ทำไปก็เป็นโรงเรียนเทศบาลสองอำเภอค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่อยๆ
ค่ะก็ก็ต้องใส่ไว้เรื่อยๆเพราะว่าภารกิจตรงนี้ทางกองการศึกษาเขาจะรับผิดชอบทางด้านนี้เขาก็จะจัดสรรลงไปว่าเขาจะ เขาจะทำในส่วนไหนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้ายของ
อ๋อไม่
ที่ภาษาไทยแล้วก็จะแนบภาษาอังกฤษให้ต่างประชาชนเห็นด้วยนะ ทางสถานที่ราชการของเราเนี่ยมีภาษาไทยแล้วเราก็
อย่างอย่างสถานที่อย่างข้างหน้าเนี่ย ท้องถิ่นเทศบาลเมืองสองพี่น้องเราจะขึ้นป้ายไว้มันมีภาษาอังกฤษกำกับอยู่ด้วย
วันนี้พวกหนูก็ขอบคุณมากค่ะที่สละเวลามาให้พวกหนูได้ เรียนรู้ได้ตอบคำได้ถามคำถามที่พวกหนูอยากทราบนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะยินดียินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนกพรพุทธเอกนะคะ รหัสนักศึกษานะคะ ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกิติยารินสะทองแก้วนะคะ รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนฤมล รามารุดม รหัสนักศึกษานะคะ ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสองหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพวิมลหนูตามสาลี รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรุจีสราคำนะคะ รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยนดากินซื้อสินค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามหก ค่ะ
และก็ผมนายสมพรแก้วมณีนะครับรหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่หก ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกนกพรพุทธเอกนะคะ รหัสนักศึกษานะคะ ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิติยารินสะทองแก้วนะคะ รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์หก ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนฤมล รามารุดม รหัสนักศึกษานะคะ ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสองหนึ่ง ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพวิมลหนูตามสาลี รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามศูนย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรุจีสราคำนะคะ รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามเก้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยนดากินซื้อสินค่ะ รหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามหก ค่ะ
และก็ผมนายสมพรแก้วมณีนะครับรหัสนักศึกษา ห้าหกสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสี่หก ครับ ว่าตอนนี้เยี่ยมอยู่วะเฮ้ เอ้า
ผู้ช่วยก็ได้อ่ะเรียนลงให้ ผู้ช่วยก็ได้ถ้ายายกว่าไม่ไหว ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เออ เคยรับรอง
เท้าสูงไหมเอ่ย
สูงสูง ให้ผู้ช่วยมาให้ผู้ช่วยเอาบัตรผู้ช่วยมาด้วยผู้ช่วยต้องมาด้วย
ไม่เขารู้จักใครรู้จักผู้ช่วยเหรอ รู้จักอบตรู้จักไหม
นิ่งๆนะคะ
ข้าราชการรู้จักไหม
ตัวด้านซ้ายนิดนึง
ไม่รู้จักเลยบ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่บางพลัด
เรียบร้อยจ้าด้านนี้เลย
รู้จักไอ้แก้วไหมหมู่อะไรหมู่อะไร หมู่หนึ่งไม่รู้จักไอ้แก้วเหรอ
การทำงาน
ไอ้แก้วลูกตาลูกตาลูกตาอะไรตาขวัญ